สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่อสูตรบนนะคะ เอาแบบหกตัว เมื่อวานนี้ลงที่สี่ตัว วันนี้จะลงแบบหกตัวเลยกันพลาดเนาะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย สูตร สูตรเก่าที่มันเข้านั่นเลยค่ะ เอา เอามาลงอีก เอาสูตรที่มันเข้ามาลง สูตรพันบวกห้า หมื่นบวกเก้า หรือว่าจะตัดมาสี่ตัว เอาสี่ตัวเนาะ สี่ตัวเนาะ มันชนแค่สี่ตัวลาวพัฒนาวัน อันนี้บนเนาะ กันล่างด้วย โอ้ย ล่างมาเป็นบนเนี่ยงวดที่แล้วกี้นี่ ประจำวันจันทร์เนาะหกแปด จันทร์ที่สิบห้า โอ้ย ครึ่งเดือนพรุ่งนี้หวยออกย้อนดูสามงวดเนาะ ย้อนดูที่สามงวด ถ้าไม่ย้อนก็ ก็จะไม่รู้ว่ามันมาจากไหน <laughs> หนึ่งศูนย์สาม เจ็ดเก้าแปด เราใช้แค่หมื่นบวกเก้า หน่วยสิบร้อยพันพันบวก เอาสี่ตัวเนาะ เอาบวกหกไปเลย ผิดถูกขออภัย ศูนย์ บวก เก้า สาม บวกหก เอาสี่คู่ สี่คู่ เก้า ศูนย์ เอาอันนี้ก็เก้าศูนย์อีก อันที่จริงเนี่ยมันจะมีสามบวกห้า จะมีที่แปด เราไม่เอา จับคู่ก็คือ เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ เอาลืมหลักร้อยมัน หลักร้อยมันก็ สามหนึ่งเป็นสาม แปดสามยี่สิบสี่ สามบวกสี่ได้เจ็ดแปดแล้วเจ็ดแปดนี่แหละ ก็คือเจ็ด ศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้าลืมลืมไปว่าหลักร้อยยังอยู่ เรียกไปที่ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า มาดูต่อไป ต่อไปก็คือ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้า เก้าบวกเก้า หกบวกหนึ่ง เอาสี่คู่ อันที่จริงมันจะมีห้าคู่แต่ตัดออกไป ตัวหนึ่ง นี่แปดนี่แหละที่ตัดออกไปมันก็จะมีที่ ไม่ไม่ต้องเอาเพิ่มแล้วเนาะมีหกคู่ เก้าบวกเก้า หนึ่งบวกหก เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เก้า หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด แปด จับคู่ก็คือแปดเจ็ด แปดแปด เก้าเจ็ด เก้าแปดเลขหลักร้อยก็ สามครั้ง มีสามครั้งก็คือหนึ่ง สามเป็นสาม เก้าสามยี่สิบเจ็ด บวกก็ได้ศูนย์หนึ่งนี่คือหลักร้อย แล้วก็มาจับใส่ที่มันเข้าเนาะ <laughs> เพราะมันเข้าอยู่แล้ว เรารู้ตัวมันอยู่แล้วเนาะ ศูนย์แปดแปด หนึ่งแปดแปดเอาสองตัว หลักร้อยเอาแค่สองหาง เลขที่ออกก็คือหนึ่งแปดแปดโอ้ยรู้อย่างนี้เอาตัวนี้ลงเอาตัวนี้ไปจับระเบิดระเบิดอยู่ไม่เอามาจับใส่มัน ต่อมาต่อมาต่อมาศูนย์สามตัวเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งแปดแปดคงจะไม่ผิดนะคะ คงจะไม่ผิดเพราะว่ามันมีหลักศูนย์ สามตัวเลยเก้าบวกศูนย์ พันหน่วยสิบร้อยพันพันบวกหก ศูนย์บวกเก้า ศูนย์บวกหก ปกติมันจะ มันจะมีห้าตัวเนาะ ไม่ได้เอา ยังไม่ได้เปลี่ยนสูตรเลย เพราะว่ามันเข้าอยู่ เลยไม่ได้เปลี่ยน งวดที่แล้วมันก็ได้แปดแปด อันนี้สูตรบนดิ แต่สูตรล่างมันตรงมันเองกับแปดแปด โอ้เน้นแปดเก้าในงวดที่แล้ว มาออกแปดแปดเสย เน้น เน้น เน้นเก้าแปดนี่แหละ เยอะ เจ็ดเก้าแปดเนาะ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นี่แหละ เจ็ดเก้านี่แหละงวดนี้ อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวจะเอาลงให้ดู สูตรนี้มันไม่ ไม่เข้าเพื่อนเลย หรือว่าจะเป็นล่าง เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด อันนี้ก็กันไว้ได้ บางที บางทีมันก็จะออกตัวนี้ <laughs> ทุกงวดเลย เจ็ดแปด มันก็มาออกอยู่ตรงนี้ เก้าศูนย์ มันก็มาออกอยู่ตรงนี้อีก อันนี้เรากันไว้เนาะ หลักร้อยเราใช้ สามครั้ง สามครั้ง ศูนย์ บวก สามแปด ยี่สิบสี่ แล้วก็สี่ห้าเนาะ จับคู่ก็คือ สี่เก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด จับให้หางเดียวนะคะ จะไม่ต้องเยอะหรือว่าจะจับให้อีก จับใส่คู่กันบ่ ศูนย์เจ็ด เอาศูนย์เจ็ด ศูนย์จะมาอีกไหม เพราะว่ามันมาเยอะแล้ว ศูนย์เก้าหกเนาะ เก้าหก เก้าเจ็ด ส่วนมากเลข เลขมันจะมาตรงๆนี้จะไม่ค่อยมานานๆค่อยมาที มันจะมาตัดเฉลี่ยงกันอย่างนี้ เอาศูนย์หกเนาะ ใครชอบก็จับหลักร้อยใส่เองนะคะ ทั้งหมดนี่แหละ จะเอาสี่ ศูนย์หก ห้า ศูนย์หกนะคะ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน เพราะว่าเลขมันจะ ตัดกันมาอย่างนี้ตลอดเลย สังเกตดูนี่แปด แปด ศูนย์เก้า มันจะตัดกันมา ถ้าตรงนี้จะนานๆออกครั้ง แอดก็เลยจับแต่เฉพาะที่มันตัดตัดกันให้นะคะ คือจังเก้าเจ็ดอย่างนี้ ศูนย์หกมาอย่างนี้ แต่ซื้อได้หมดทุกตัวกันไว้เนาะ อย่าไว้ใจมัน <laughs> เราไม่ต้องไว้ใจมันเลย เพราะว่ามันทำให้เจ็บปวดหลายครั้งแล้ว กันกันกันไว้ อันนี้ก็ซื้อ กันไว้ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ บน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงล่างจบ บนนะคะ บนนะคะ แคปไว้ลุ้นจ้า แคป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 ไว้ลุ้น เอาแค่สี่หางนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้มันเลขบวกมันออกมา แต่ก็กันไว้ก็ดีดิ ถ้าใครมีทุนเยอะ ไม่มีก็ไม่ต้องกันมัน ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า